ในพระนาม ของท่านเจ้าพระคุณ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในพระราชพิธี ทรงตั้งเปรียญธรรม3ประโยค ประจำปี 2568 ท่านพระเถรานุเถระ เจ้าคณะภาค 9 11 และ 12 ซึ่งมาร่วมกันอยู่ในสถานที่นี้ ในสถานที่นี้ก็มี ท่านเจ้าคุณพรหมสิทธิ์เจ้าคณะภาค 11 และท่านเจ้าคุณ พระธรรมวชิรดิลกเจ้าคณะภาค 9 มาเป็นประธานในสถานที่นี้ พร้อมกับภิกษุสามเณร ผู้เข้ารับพระราชทานประกาศนียบัตรพัดยศ ประโยคปท.3 และวุฒิบัตรประโยค 1-2 ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนตะวันออก ภาค 9 ภาค 11 และภาค 12 ทุกๆรูป ขอเจริญพร ท่านขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา นางกนิษฐ์นันท์ล้อสีทอง รองผู้อำนวยการ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ พร้อมด้วย ข้าราชการทุกภาคส่วน ทั้งในส่วนของ จังหวัดฉะเชิงเทรา และสำนักงานพระพุทธศาสนา จังหวัดเกือบทุกจังหวัดในเขตภาค 9 ภาค 11 และภาค 12 ที่มาร่วม ประกอบพิธีในสถานที่นี้ พร้อมทั้งท่านสาธุชนพุทธบริษัท ผู้มีความเคารพหนักแน่นในพระศาสนา ที่มาร่วมประกอบพิธีในสถานที่นี้ ก่อนอื่น ในพระนามของท่านเจ้าพระคุณ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ก็ต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่ง กับภิกษุสามเณร ที่ได้รับ พระราชทาน ประกาศนียบัตรพัดยศประโยคปท.3 และวุฒิบัตรประโยค 1-2 ในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาค 9 ภาค 11 และภาค 13 ภาค 12 ซึ่งทุกๆรูปนั้น ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีวิริยะอุตสาหะ พยายามตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลี จนสามารถ สอบผ่าน และได้รับพระราชทานประกาศนียบัตรพัดยศประโยคปท.3 และรับวุฒิบัตรประโยค 1-2 ณ โอกาสอันเป็นมงคลนี้ ซึ่งการได้รับพระราชทาน สัญญาบัตรพัดยศ ที่ ทุกรูปได้รับในโอกาสนี้นั้น ถือว่าเป็นเกียรติประวัติ กับภิกษุสมณเณรทุกๆรูป ที่ได้รับพระราชทานด้วย เป็นเกียรติประวัติ แก่สำนักเรียน ของภิกษุสมณเณร ที่ได้รับพระราชทานด้วย และเป็นเกียรติประวัติ แก่ วงตระกูลของภิกษุสมณเณร ผู้ได้รับพระราชทาน ในสถานที่นี้อีกด้วย ทั้งต้องถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ อย่างยิ่งใหญ่ ที่ควรแก่การเทิดทูน ควรแก่ความภาคภูมิใจ เป็นอย่างยิ่ง จึงขอให้ภิกษุสมณเณร ที่เข้ารับพระราชทานทุกๆรูปนั้น อย่าได้ละความเพียรพยายามไว้แต่เพียงเท่านี้ จงพยายามตั้งใจ ให้มีวิริยะอุตสาหะในการศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม ในชั้นที่สูงสูงขึ้นไป เพื่อจะได้ทำหน้าที่ ความเป็นศาสนทายาทที่ดี และเพื่อความมั่นคงของวัดวาอารามคณะสงฆ์ และพระพุทธศาสนายิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย ด้วยเหตุที่หลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น ท่านพระโบราณาจารย์ ท่านได้จารึกหรือจารไว้ ด้วยภาษามคธหรือบาลีภาษา เพราะฉะนั้น เมื่อภิกษุสมณเณรของเรา ได้มีโอกาส ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม จนสามารถมีความรู้ความเข้าใจแล้ว ก็เท่ากับว่า ภิกษุสามเณรของเราทุกๆรูปนั้น ได้มีโอกาสที่จะศึกษา ในหลักธรรมคำสอน ดั้งเดิมของพระพุทธศาสนานั่นเอง ด้วยเหตุที่หลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาของเรา หรือการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีนี้ เป็นความมั่นคงของวัดวาอารามด้วย เป็นความมั่นคงของคณะสงฆ์เราด้วย และเป็นความมั่นคงของพระศาสนาของเราด้วย เพราะฉะนั้น การศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลี ตั้งแต่สมัยโบราณกาลเป็นต้นมา เราจะเห็นได้ว่า พระมหากษัตริย์ของชาติไทยเราทุกๆพระองค์ ทรงจัดการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลี ถวายภิกษุสามเณรให้ได้ศึกษาเล่าเรียนตามพระราชศรัทธา ครั้นต่อมาพระมหากษัตริย์ของชาติไทยเรา พระองค์ คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 โดยที่ทรงเห็นว่า พระราชกรณียกิจในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข แก่อาณาประชาราษฎร์และเพื่อทรงมุ่งมั่นในการพัฒนาประเทศชาติมากยิ่งล้น เพราะฉะนั้นพระองค์จึงทรงมอบพระราชภารกิจในการจัดการเรียนการสอนพระปริยัติธรรมแผนกบาลี ให้คณะสงฆ์ดำเนินการเอง ซึ่งทางคณะสงฆ์ในสมัยนั้น โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ก็ทรงดำเนินการจัดการศึกษาพระปริยัติธรรม จนแผนกบาลีจนกระทั่งเจริญรุ่งเรืองโดยลำดับมาจนตราบเท่าถึงทุกวันนี้ แต่ที่นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ยิ่งใหญ่ต่อคณะสงฆ์ต่อการศึกษาพระปริยัติธรรมของคณะสงฆ์ไทย อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ก็คือในปีพ.ศ. 2547 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีอัจฉริยภาพเป็นที่มหัศจรรย์นานับประการ ทรงมีพระปรีชาสามารถที่ล้ำเลิศ มีพระปัญญาที่สุขุมลุ่มลึก และแหลมคม ทรงมีสายพระเนตรที่ยาวไกล มุ่ง ประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติและพระศาสนาเป็นประการสำคัญ เพราะฉะนั้นพระองค์จึงได้ทรงพระราชทาน โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย เพื่อสนับสนุนส่งเสริม การศึกษาของพระสงฆ์ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รวมทั้งการศึกษาในระดับอุดมศึกษา ของคณะสงฆ์ไทย ในมหาวิทยาลัยทั้งสองสถาบันเป็นที่ประจักษ์ และพระบาทสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า สมเด็จพระปรเมนทรธรรมิกะมหาราชาธิราชเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐพระองค์ปัจจุบัน พระองค์ทรงเห็นความสำคัญ ของการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีของพระสงฆ์ไทย และกองทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ที่สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงตั้งไว้ ว่ามีผลอเนกอนันต์ต่อพระพุทธศาสนา พระองค์จึงได้ทรง พระกรุณาโปรดเกล้าให้การสนับสนุนกองทุน และการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลี อย่าง ยิ่งใหญ่ ที่ไม่เคยมีมาก่อน ทรงสนับสนุนเครื่องใช้เครื่องเขียน เพื่อการศึกษา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ถวายภัตตาหาร แก่พระสงฆ์สามเณรที่เข้าสอบพระปริยัติธรรมแผนกบาลี ทุกๆชั้น ทุกๆวัน ทุกๆสนามสอบ ทั่วประเทศ และแม้ในวันที่ทรงตั้งปริญญาธรรม ก็ยังทรงโปรดพระราชทานภัตตาหารถวาย แก่พระสงฆ์ผู้เข้ารับ การตั้งปริญญาธรรมทั่วประเทศอีกด้วย ชื่อว่าพระองค์ได้ทรงสืบสาน รักษา และต่อยอด การศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีอย่างยิ่งใหญ่ ที่ไม่เคยมีมาก่อนในอดีต นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ที่ถือว่าเป็นอมตะยิ่งใหญ่ ของคณะสงฆ์และพระพุทธศาสนา เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่แนบสนิทเหนือดวงใจ ของพสกนิกรชาวไทย ทั้งฝ่ายพุทธจักรและอาณาจักรเป็นอเนกอนันต์ พระมหากรุณาเป็นล้นพ้นที่ทั้งสองพระองค์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงบำเพ็ญ เพื่อความมั่นคงของวัดวาอาราม ของคณะสงฆ์และของพระพุทธศาสนานั้น เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ที่คณะสงฆ์ จะต้องเทิดทูน หวงแหนรักษาไว้ ให้สถิตสถาพร พร้อมกับการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีสืบไว้ชั่วกาลนาน ขอพระสงฆ์ และสามเณร ที่ได้รับการทรงตั้งปริญญา ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนตะวันออก ภาค 9 ภาค 11 และภาค 12 ทุกๆรูป จงเกิดความดีใจภูมิใจ ปีติใจว่า เราได้เข้ามาบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนาแล้ว ได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน และปฏิบัติหน้าที่ เพื่อเป็นศาสนทายาทที่ดี ชื่อว่าทุกๆรูป ได้ช่วยกันจรรโลง สืบต่อพระพุทธศาสนาให้วัฒนาสถาพร สืบ ไปสืบยิ่งยิ่งขึ้นไป และในการทรงตั้งปริญญาธรรม3ประโยคหรือการพระราชทาน ประกาศนียบัตรพัดยศปริญญาธรรม3ประโยค ปี 2568 ที่ได้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยด้วยดีได้ ก็เพราะอาศัย ความร่วมแรงร่วมใจ ให้การสนับสนุน ส่งเสริมทั้งจากฝ่ายบรรพชิต และจากฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้านเมือง คือจากฝ่ายบรรพชิต ก็ได้รับการสนับสนุน สถานที่ และภัตตาหารเช้าเพลในการเลี้ยงดู จากท่านเจ้าคุณพระเทพ วชิรคุณ พระเทพภาวนาวชิรคุณ เจ้าวาดวัดโสธร คณะสงฆ์ จังหวัดฉะเชิงเทรา และภิกษุสามเณรวัดโสธรให้การสนับสนุนด้วยดีเป็นอย่างยิ่ง ฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ได้รับความอนุเคราะห์อนุกูลสนับสนุน จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา จากท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติคือรองผู้อำนวยการ ปฏิบัติหน้าที่แทน จากข้าราชการทุกระดับชั้น ของจังหวัดฉะเชิงเทรา อาตมาภาพ ในนามของท่านเจ้าพระคุณ สมเด็จพระอริยวงศาคติญาณสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ก็ขอขอบคุณและขออนุโมทนามาณโอกาสนี้ สุดท้ายนี้ เพื่อเป็นการเพิ่มพูนบุญกุศลบารมีให้มากยิ่งขึ้นไป อาตมาภาพ ในนามของท่านเจ้าพระคุณ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย และความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพุทธโสธรอันเป็นที่ เคารพสักการะเลื่อมใสอย่างสูงสุด ของประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ วัดโสธรวราราม อำนาจกุศลเจตนาของ ภิกษุสามเณรพระเถรานุเถระที่มาร่วมประกอบพิธีในที่นี้ทุกๆรูป ขอจงดลบันดาลประทานพรให้ ท่านพระเถรานุเถระทุกๆรูป และภิกษุสามเณร ขอทุกๆรูป จงเป็นผู้ปราศจากความทุกโศกโรคภัย ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติทุกประการ สำหรับเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองคือสาธุชนพุทธบริษัทผู้มีความเคารพหนักแน่นในพระศาสนา ที่มาร่วมประกอบพิธีในโอกาสนี้ ขอเจริญพรทุกทุกท่านทุกทุกคน ขอทุกทุกท่านทุกๆคนจงเป็นผู้ปราศจากความทุกโศกโรคภัยอะไรอุปัตวันตรายต่างๆเจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติมีชีวิตสุขสงบร่มเย็นอยู่ในร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา ถึงความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกทุกท่านทุกทุกคน เมื่อปรารถนาสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จทุกประการเทอญ และในโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้ ก็ขอ พระเถรานุเถระที่มาร่วมประกอบพิธีพร้อมทั้งภิกษุสามเณร ที่ รับพระราชทานประกาศนียบัตรพัดยศประโยค 3 ประโยค 1 2 ทุกๆรูป พร้อมทั้งญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทที่มาร่วมประกอบพิธีในสถานที่นี้ ขอทุกท่าน ได้โปรดตั้งจิต อธิษฐานใจ ให้เป็นสมาธิ เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ขอทุกๆพระองค์จง มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง จงทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เป็นพระร่มโพธิ์ทองฉัตรแก้วมงคลชัยของพระสงฆ์นิกรชาวไทยของเราสืบไปชั่วกาลนานใช้เวลา พอสมควร ขอเจริญพร เอาและได้เวลาพอสมควรขอขอบคุณมาก